รับของก่อนขอบคุณนะครับ
เอาใครให้ของ
มีกระทิงแดงไหมครับในนี้
มารับของเร็วเก็บหมดแล้ว
โอเค แต่ว่า
ระวัง
คิดถึงเดี๋ยวกลับเดี๋ยวธันวากลับมายาวๆโอ้ย
โคชิโผล่
มีรับของไหมครับ
รับของมีอีกไหมคะ
ไม่มีแล้ว
มีใครให้ของน้องไหมลูก นะ เผื่อไม่พอ
พี่ครับ เดี๋ยวเอ้ยอยู่ที่บ้านอ่ะ อ๋อมีครับ โอเคครับ
พี่รีบ
ครับขอบคุณครับ บ๊ายบายทุกคน พรุ่งนี้เรื่องเวลาเดี๋ยวจะทวิตบอกนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บรรยากาศ บ๊ายบายครับ
สู้ๆลูก
เดี๋ยวสิ้นเดือนก็มาอีกครับผม
คิดถึงค่ะ
บ๊ายบาย ครับครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่พรุ่งนี้เจอกันใหม่
พรุ่งนี้ไปไม่ได้นะคะ
ครับ
ติดเรียนพรุ่งนี้ติดเรียนไปไม่ได้
อ๋อครับ ครับ เดี๋ยวทวิตบอกนะ
นะคะ